การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ของโรงเรียนวัดบ้านไผ่ท่าโพใต้ โรงเรียนวัดบ้านไผ่ท่าโพใต้ มีการพัฒนาส่งเสริมเทคนิคการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 สู่ระดับห้องเรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทักษะและคุณลักษณะความสามารถตามบริบทของโรงเรียน โดยมีโครงการส่งเสริมการใช้สื่อและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาแบบเครือข่ายความร่วมมือ มีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นรูปแบบ on hand และรูปแบบออนไลน์ มีการพัฒนาศักยภาพครู ด้านการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 คณะครูได้รับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนานวัตกรรม Active Learning และคณะครูผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ มีการจัดการประกวด แข่งขัน ในวันสุนทรภู่ วันรักภาษาไทยต้านภัยยาเสพติด และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 โดยการจัดกิจกรรมโครงงานคุณธรรม โรงเรียนวัดบ้านไผ่ท่าโพใต้ มีการนิเทศภายในของสถานศึกษา ในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 3R การอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น โรงเรียนวัดบ้านไผ่ท่าโพใต้ มีการจัดกิจกรรมการพัฒนาการอ่านและเขียน ภาษาไทยวันละคำ และภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ กิจกรรมโครงงานคณิตศาสตร์ กิจกรรมสูตรคูณหรรษา กิจกรรมคิดเลขเร็ว โรงเรียนวัดบ้านไผ่ท่าโพใต้ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 สู่ห้องเรียน 8C 1. ทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และทักษะในการแก้ปัญหา 2. ทักษะด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม 3. ทักษะด้านความเข้าใจ ความต่างวัฒนธรรม ต่างกระบวนทัศน์ 4. ทักษะด้านความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ 5. ทักษะด้านการสื่อสารสารสนเทศ และรู้เท่าทันสื่อ 6. ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 7. ทักษะอาชีพและทักษะการเรียนรู้ 8. มีคุณธรรม มีเมตตากรุณา มีระเบียบวินัย ซึ่งเป็นคุณลักษณะพื้นฐานสำคัญของทักษะขั้นต้นทั้งหมด และเป็นคุณลักษณะที่เด็กไทยจำเป็นต้องมี